เอ๋พรทิพย์ติดโควิด ห่วงป๋อฝ้าลงปอด โล่งลูกๆไม่พบเชื้อ ก่อนหน้านี้ป๋อณัฐวุฒิโพสต์อินสตาแกรมแจ้งข่าว admit นอนโรงพยาบาล หลังติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีอาการไอเจ็บคอ เรียกว่าอาการมาเต็มเลยทีเดียวค่ะ ท่ามกลางกำลังใจจากเพื่อนพี่น้องในวงการที่ส่งให้อย่างล้นหลาม ล่าสุดเอ๋พรทิพย์ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับสามี ขณะนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลพร้อมแจ้งว่าตนเองก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยเช่นกัน แต่อาการไม่รุนแรง ด้านลูกทั้งสองคนเบื้องต้นไม่พบเชื้อ โดยเจ้าตัวระบุข้อความว่า ดูแลกันไปจนแก่เลย เราติดโควิดค่ะ รอดมาทุกซีซั่น เก็บแล้วจ้า พี่ป๋ออาการหนักเอาการเลย น่าสงสารมาก ปกติจะไม่ค่อยเห็นเขาเป็นแบบนี้ จะเข้มแข็งมาก ส่วนเออาการไม่หนักมากค่ะ เลยมาอยู่เฝ้าสามี ตอนนี้พี่ป๋ออาการดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ต้องอยู่ฉีดยาให้ครบโดส และรอให้ปอดหายฝ้าถึงกลับบ้านได้ ลูกลิงยังโอเค ปลอดภัยดีค่ะ ขอบคุณทุกข้อความนะคะ